อีหลาอยู่ไส
อยู่บ้าน
ฮะมันพักมันพักเขาบอก
ได้นะ เฮียนุ
เป็นยังไงป๊าป้า
วิกตอเรีย
ตื่น นอนทับโทรศัพท์บ่ได้ยินอีหลาตัว ป้าทาลิแท้ ใครนั่น อ้าว แม่บอก
แม่บอกเขาอย่ามากวนหนู เขามากวนหนูดีดิ
จะย่าง เป็นเป็นไงบ้างอีหลาอัดเสียงแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
อันที่เก่งแต่ว่า ร้องง่ายบ่ลูก
สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเท่าไหร่ สี่ชั่วโมงสี่สิบเอ็ดวิ สี่ชั่วโมงสี่สิบเอ็ดวิ
โอ้ก็ถือว่าเก่งนะ สี่ชั่วโมงถือว่าเก่ง เออที่เก่งแต่ว่าสี่ชั่วโมง
บอกว่าหนูเห็นอะไร ว่าหนูเห็นสวัสดีค่ะ
ไหนบอกว่ากลับบ้านไงลูก
ไม่ได้กลับค่ะ
เนอะเบสไปไหนเบสอะ
เบคกลับบ้านแล้วเบคเปิดเทอมวันที่เก้า
โอ้
คิดถึงเบคไหม คิดถึง แล้วถ้าเรากลับเราจะคิดถึงไหม ไม่ เออดีแหละ
<laughs> อย่าเป็นผู้ร้าย ถ้าคิดถึงคิดถึงหมดแหละเพื่อนกันอืม
ก็คิดถึงหมดแหละเราแค่พูดเล่นแต่ถ้าแต่ถ้าเลิกกวนหนูนี่หนูจะคิดถึง
โอ้ อืม นั่น
มาก
เออเออ
มาก
กี่ชั่วโมงนะกี่ชั่วโมงนะลูก
สี่ชั่วโมง สี่สิบเอ็ดวิ สี่สิบเอ็ดวิสี่ชั่วโมงสี่สิบเอ็ดวิ
โอ้สี่หนึ่งสี่ซื้อไปเลยงวดนี้ <laughs>
โอ้ย ไม่ยี่หวย
กินอะไรกินอะไรกันคะ
อะไรไม่รู้อะ
ว้าวคืออะไรลูก เอามัน
ขวดนม
มันจะเป็นเม็ดทรายแล้วก็ดูดอืม
ของกินเยอะมากค่ะพี่ มากมากมาก
<laughs> เออมันมีอยู่บ้านลุงออดค่ะ
ค่ะ
ตอนเย็นถึงจะไปตลาด
มาไม่นอนก่อน
พรุ่งนี้กินอีกไหมขนมจีนเนี่ย
กินค่ะ
ขนมจีนเออเอาเดี๋ยวเอา
เอา
จะเอากุ้งสดไปตำส้มตำให้เนาะเอาไหม โอเค
เอาเป็นตำตำมั่วเลย
ตำมั่วตำมั่วซั่วเลยเนาะอืม ได้ต้องให้รางวัลคนเก่งหน่อยอืม ท่อนท่อนประหารลองได้หมดเลยใช่ไหมท่อนที่ยากๆสูงสูงสูงไหมสูงเหมือนเดิม
โอ้ยไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอก
ประมาณ ประมาณสามสิบครั้งนี่แหละกว่าจะเริ่มได้
อืม
สิบห้าครั้ง
มัน เราเรา
ท่อนประหาร ท่อนประหารร้อง
เราไม่ได้ เราไม่ได้พัก เราไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ด้วยแหละมันก็เลยเสียงก็เลยเพี้ยนๆใช่ไหม
ท่อน ท่อนประหารร้องยากค่ะ
เหรอ
แล้วแล้วแล้วคุณตามาเพิ่มคีย์ขึ้นหนูก็เลยร้องยากยาก
เอ้า เพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มคีย์ให้สูงขึ้น
อืมตาสวัสดเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ไอรู้ไหม อยู่หน้าข้างหน้าน่ะ
อื
มีโทรศัพท์เครื่องเวลาไอร้องไปปุ๊บมันจะขึ้นคอร์ดของกีตาร์ขึ้นมาเต็มเลย
ม
เนี่ย คือมันจับช่องยังช่องกด ไอเราสังเกตแล้วไอไอใช้
ลุงออดอยู่ไหนวะ
เอ็ม
แค่นี้ก่อนนะคะยายเท่า
เอ้าว่าจะพาไปหาลุงออดแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเขาโทรหากันแล้ว
โอ้ยเหรอปะโถมามี มามีไม่ตื่นเองเหรอ ปฏิเธอ <laughs> ว่า
บอกว่าเห็นว่าปลูกวันนี้รับโทรศัพท์
<laughs> เออเอาสั่นซ้ำนี่แหละสั่นจักรแลนน้อยเจอกันพรุ่งนี้ลูก บายบาย
น้องว่าปลูกว่ามี
<laughs>